สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ 20 มกราคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน พยากรณ์อากาศวันที่ 20 มกราคมช่วงเช้าคาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอก ในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 17 ถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน